สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมโจ Future Home บ้านมือสองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบ้านและสวนสวยๆ หลังที่อยู่ข้างหลังผมนี้เลยนะครับ และที่นี่คือโครงการสาลินซิตี้พระรามสอง ซึ่งโครงการสาลินเนี่ยเขาจะเป็นโครงการที่ใหญ่ๆ มีเนื้อที่ดินหลายพันไร่เลย แต่เขาจะแบ่งการจัดการออกเป็นโซนๆ ซึ่งโซนที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าโซนสาลินธารา ซึ่งอยู่ติดกับถนน ทางหลวง ห้าศูนย์สามหนึ่ง เดินออกไปปากซอยประมาณแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง ก็จะเจอกับร้านสะดวกซื้อร้านค้าร้านอาหารมากมายหลายร้าน ใช้ชีวิตสะดวกสบายมากเลยกับโครงการนี้ บ้านหลังนี้เนื้อที่ดิน หกสิบเอ็ด ตารางวา เป็นแบบบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถในร่มได้สองคัน บรรยากาศ ตกแต่งเอาไว้เอาใจสำหรับคนที่รักธรรมชาติ คนที่ชื่นชอบธรรมชาติ จัดสวนเอาไว้ให้อย่างสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในบ้านกัน ว่าบ้าน หลังนี้ บ้านและสวนสวยๆหลังนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในกัน ว่าบ้านสวนหลังนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมเข้ามาเลย คือเริ่มตั้งแต่ทางเข้าบ้านนี่เลยนะเขาปูกระเบื้องใหม่ ออกมาเฉลียงด้านหน้าบ้าน ปูโรงจอดรถให้ใหม่ เป็นประตูเหล็กบานเลื่อน เลื่อนไปได้กว้างเลยแหละ จอดรถในร่มได้สองคัน เป็นบ้านที่ตกแต่งใหม่คุณภาพมือหนึ่งนะครับ หลังนี้ เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในบ้านกัน ภายในบ้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าบ้าน ข้างบ้าน หลังบ้าน เขาจะจัดสวนเอาไว้ให้ ปูเป็นหินทางเดิน เป็นหินโรยหินกรวดแม่น้ำ ปูหินกาบแผ่นใหญ่ๆ เป็นทางเดิน สบายๆ สวยๆ หน้าบ้านก็มีต้นลีลาวดีต้นใหญ่ๆ บรรยากาศซึ่งร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลย และนี่คือทางประตูเข้าบ้าน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในบ้านกันเลยนะ เข้ามาในบ้านเนี่ย ก็จะเจอกับพื้นกระเบื้องที่เขาปู เป็นแผ่นใหญ่ๆขนาดแปดสิบคูณแปดสิบเอาไว้ให้เลยนะรอยต่อก็จะน้อยเดินสะดวกสบาย ผนังทาสีขาวเอาไว้ให้ คือโซนรับแขกตรงนี้เนี่ยเขาจะเจาะฝ้าขึ้นไป เพื่อเพิ่มความสูงความโล่งความโปร่งให้ด้วยนะ ติดเป็นโคมไฟตัวกลางเอาไว้แล้วก็ล้อมด้วยดาวไลท์ ติดตั้งระบบงานทีวีเอาไว้ให้ฝั่งนี้ เชื่อมต่อมายัง โซนที่เราจะตั้งเป็นโต๊ะกินข้าว ห้องนี้เช่นกันก็ยังมีการ drop ฝ้า เพิ่มความโล่งโปร่งเอาไว้ให้อีก จะพามาดูโซนห้องครัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมา built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวติดตั้ง hood เพราะจริงๆแล้วงานระบบไฟเนี่ยเราก็เตรียมเอาไว้ให้สำหรับที่จะติดตั้งเป็น hood ดูดควันเอาไว้ให้ติดตั้งซิงค์ล้างจาน ระบบน้ำระบบไฟเตรียมไว้ให้แล้ว โซนตรงนี้ ข้างล่างจะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องน้ำที่ใช้อาบน้ำได้ ติดตั้งสุขภัณฑ์ตัวใหม่เอาไว้ให้สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ ติดตั้ง shower เอาไว้ครบพร้อมใช้งานแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้เป็นห้อง ห้องเก็บของใต้บันไดครับ คือทุกคนดูความสูงของห้องเก็บของห้องนี้นะคือผมอะความสูงผมร้อยเจ็ดสิบหกนะทุกคน คือความสูงนี่สูงมากเก็บของได้เยอะเลยแหละเก็บ ถุงกอล์ฟเก็บกระเป๋าเดินทางไปใหญ่ๆได้มันเป็นตู้ระบบ control ไฟฟ้าก็จะอยู่ในห้องนี้ จะพาขึ้นไปชมบรรยากาศชั้นบนกัน โถงบันได มีหน้าต่างบานใหญ่ๆเลยนะที่จะเปิดรับลมอย่างที่ผมบอกนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่หันหน้าไปทางทิศใต้ ลมใต้ก็จะเข้ามาได้แบบเต็มๆโถงบันไดก็จะติดเป็นโคมระยะตัวใหญ่ๆเอาไว้ให้ดูอย่างสวยงามเลยสเปคพื้นข้างบน จะเป็นสเปคพื้นไม้ลามิเนตนะครับ แต่ตรงนี้คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะได้ระเบียงหน้าบ้านเปิดประตูออกไป หน้าระเบียงได้กว้างๆเลยแหละเป็นระเบียงที่เราออกมา รับลมชมวิวตรงนี้ได้เลยนะรับลมใต้ได้เลยนะ คือห้องนอนใหญ่เนี่ยเขาจะทำฝ้าดอกขึ้นไปให้ด้วยนะเพื่อที่จะเพิ่มความโล่งโปร่งให้อีกเป็นโคมไฟกลางแล้วก็ติดดาวไลท์เอาไว้ให้ คือห้องนอนใหญ่นี่ก็กว้างนะ และเขายังมีพื้นที่ที่เหลือที่เราจะมาทำเป็น walk-in closet สำหรับตรงนี้ บิวตกแต่งเก็บเสื้อผงเสื้อผ้า อะไรตรงนี้ได้อีกนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ย เราติดสุขภัณฑ์ตรงนี้ให้ใหม่นะปูพื้นกระเบื้องให้ใหม่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตกแต่งใหม่คุณภาพมือหนึ่งเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนที่สองกัน ห้องนอนที่สองเนี่ยก็ถือว่าได้ห้องใหญ่นะ คือวางเตียงหกฟุตได้สบายๆเลย ติดหน้าต่างเอาไว้สองด้าน มีพื้นที่ที่จะกั้นเป็น walk-in closet ให้ตรงนี้ด้วย ฝ้า ติดไฟดาวไลท์เอาไว้สองดวง เดี๋ยวก็ไปดูห้องนอนที่สามกันนะ ห้องนอนที่สามเนี่ย ห้องนอนที่สามเนี่ยขนาดก็ใกล้เคียงกันกับห้องนอนสองเมื่อสักครู่ ก็จะมีหน้าต่างเอาไว้ รอบทิศเลยสองฝั่ง ติดไฟดาวไลท์เอาไว้ให้นะ ห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สาม เราจะใช้ห้องน้ำร่วมกันเราจะใช้ห้องน้ำแชร์กันนะ ก็คือ ออกจากห้องมาก็มาเข้าห้องน้ำตรงนี้ ครับติดสุขภัณฑ์ของคอตโต้เอาไว้ให้ พื้นกระเบื้องปูใหม่ อย่างที่ผมบอกบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตกแต่งใหม่คุณภาพมือหนึ่ง สำหรับไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ บ้านสวนสวยหลังนี้ ก็ต้องเป็นมุมนี้เลยนะทุกคน เรากลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆเราก็จะมานั่งพักผ่อนตรงนี้ ก็จะทำให้เราหายเหนื่อยได้เลยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ ใกล้ชิดกับต้นไม้ดอกไม้ที่อยู่ในสวนของเราเอง บรรยากาศแบบนี้ เหมือนเราได้ไปเที่ยวคาเฟ่เหมือนเราได้ไปเที่ยวในสวนที่อยู่ไกลๆแต่เราไม่ต้องออกไปไกล เราอยู่ในบ้านของเรา เราได้พักผ่อน ใช้ชีวิตกับครอบครัวของเรา กับลูกๆของเรา กับครอบครัวภรรยาของเราอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เลย สำหรับทุกคนที่ดูคลิปบ้านสวนสวยหลังนี้แล้วสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกับผมได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ หก แปด แปด หก หก ก็ได้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Future Home บ้านมือสองของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านดีๆ สวยๆ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ